สวัสดีครับ ตื่นแล้ว เดี๋ยววันนี้ ประชุม ประชุมเสร็จก็รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิม แล้วก็ ทำงาน เดี๋ยวเอาประชุมก่อน แล้วก็ ค่อยว่ากัน เมื่อวานคลิปสั้นไปปะสามนาที ตัดแล้วก็แบบได้แค่นั้นเนาะ มันไม่ได้ทำอะไรอ่ะ มันก็อยู่ห้อง เอ้ย เดี๋ยวเราหาคอนเทนต์แล้วหน่อยวันนี้ <coughs> ไป จะมาว่าไปนี่ กูยังไม่ได้อาบน้ำเลยมึง ไม่อาบแต่เมื่อวานเลยตื่นแล้วฟู ช่างมัน ทำงานเลย เดี๋ยวรดน้ำค่อยอาบน้ำ เออ เมื่อคืนมีไอ้นี่ด้วย ย้ายกระถางจากไอ้ต้นกาเล็กๆอะย้ายกระถางเพิ่ม คืนนึกคึ้มอะไรก็ไม่รู้ หลังกระจีนทำ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยว ลดไปแล้ว กูลืมกดอัด ลดไปแล้ว กูลืมกดอัด โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อันนี้ดู เปลี่ยนกระถาง เอาดูที่เปลี่ยนกระถาง อ่า แล้วก็สอง สองอันนี้ นี่มันจากกล่องข้าวเลย สั่งข้าวกิน แล้วก็มันก็ได้กระถางแก้มลิง ใส่น้ำไว้ข้างล่าง ทำตามพี่บอสกิรติเลย น้องน้องสะระแหน่ก็โตขึ้นมานิดนึงแล้ว นี่ต้นหอมอัปเกรดไป อือฮึ เอ้ย ไปอาบน้ำก่อนดีกว่าวะ
A few moments later.
เหี้ยเอ้ยเดือนนี้แม่งไม่มีวันหยุดเลยโคตรแย่
เฮ้ย แต่ว่ามันก็เลยกลางเดือนแล้วเพื่อน ใกล้แล้วอีกอาทิตย์เดียว ถ้าแน่จริงให้มาเจอที่ซอยสี่สิบเอ็ด
เฮ้ย มึงอยู่ไอ้บอสมากเลยนะ
<laughs> ผมคิดถึงน้องอ่ะเหี้ยน้องป่วยอ่ะ
ตามเดี๋ยวคลิปชุดหน้ามาเรางัดเลยนะงัดหน้ามันเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยนะ
เอา
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเดินมาหากูเองอะกูไม่อยากทำหรอก บายอุ้ยขนมหวาน
ทำงานไปแป๊บเดียวเองประชุมทำงานใช่ป่ะ เสร็จแล้วแม่งก็ พี่นิวชวนเล่นเกม ไอ้ดำชวนเล่นเกมก็ยิงยาวเลยทีนี้ นี่ เที่ยงสี่สิบหกแล้ว ประมาณนั้น เล่นเกม แล้วก็เดี๋ยวบ่ายน่าจะทำงานนี่สั่งข้าวไปแล้ว เดี๋ยวข้าวน่าจะกำลังมา อืม ถ่ายข้าวให้กินที่ดูที่โอ้ยจะขายถ่าย จะถ่ายข้าวที่กินให้ดู กูก็กินหมดอะ ไม่ทันอ่ะอันนี้คือสภาพที่หลงเหลือ มันก็คือไม่หลงเหลือแหละไอ้เหี้ยกินหมดเกลี้ยง ไอ้บ้าเอ้ยไปดูสัปดาห์ต่อ สัปดาห์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กูทำ Daily Vlog เลยด้วย จริงเขาทำมาจะสามร้อยวันแล้ว กูเพิ่งมาเริ่มวันที่สองหนึ่งสองสามเนี่ย เฮ้ย อิ่ม ทำไงต่ออาบน้ำไงยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวอาบน้ำทำงาน วันนี้อาจจะมีซักผ้าด้วยมั้ง ดูก่อนคิดก่อน ไป ไปอาบน้ำเสร็จแล้วไปทำงานต่อ วันนี้แม่งต้องเสร็จ สองทุ่มยี่สิบแปดแล้ว นั่นแหละ วันนี้แม่งนั่งทำงานใช่ไหมจนประมาณสี่ห้าโมงพี่นิว ไอ้พี่นิวว่ะไอ้ตาไอ้ตาไอ้ตาแม่งชวน ตาแม่งชวนเล่นพอชวนเล่นเสร็จก็ ยิงยาว เพิ่งเสร็จเนี่ย ไม่รู้ว่าคลิปวันนี้จะตัดเป็นยังไงบ้างเลยเนี่ยแม่งยิงยาวมากเลย เฮ้ยปวดหัว นั่นแหละครับ ก็ <coughs> ไม่รู้จะพูดอะไร คลิปไปหมดวัน ไม่หมดวันไวมาก โอเคก็พรุ่งนี้วันเสาร์แล้ว พักผ่อน